สวัสดีค่ะ ว้าวลมแรงจังเลยนะคะ สวัสดีทุกท่านนะคะยินดีต้อนรับเข้าสู่ครอบครัวน้องครีมแฟมิลี่นะคะ โอ้โหลมแรงมากค่ะวันนี้นะคะขนาดแม่แก่นหุ่นอย่างนี้นะดูค่ะ หุ่นอ้วนขนาดนี้นะ ลมแรงจนแม่แก่นจะล้มนะคะแบบลมตีแบบโอ้โหแบบพัดเราจะล้มไม่ได้นะคะ ท่านใดผอมนะแนะนำนะของอะไรหนักๆมาเยอะๆนะคะถ่วงน้ำหนักให้ตัวเองนะคะจะได้มีน้ำหนักเพิ่มขึ้นนะคะเวลาลมพัดมาจะได้ไม่ล้มนะคะท่านขา นะคะ ขำกันยามหนาวนะคะลมแรงนะคะยังไงก็ฝากแวะเข้ามาเป็นกำลังใจให้กับเราด้วยนะคะช่องฟังน้องครีมแฟมิลี่นะคะโอ้ยพี่แป้ง พี่แป้งตื่นเต้นใส่ล็อก เออนะ เดี๋ยวเราไปรับชมนะกันเลยนะคะอ่าคือวันนี้นะแม่กวานนะลงดินเพิ่มนะคะจริงๆอยากลงเยอะนะคะแต่ กลัวเซ็นไปเยอะเนาะเก่าก็ยังจ่ายไม่หมดนะคะอันใหม่ก็จะมาอีกแล้วนะคะก็เลยขอลงไว้แค่ยี่สิบเที่ยวนะคะยี่สิบเที่ยวนะท่านคะเดี๋ยวเราไปรับชมกันเลยค่ะไปกันเลยว้าวลมแรงลมแรง สวัสดีทุกท่านค่ะ โอ้โหลมแรงมากนะคะลงดินเพิ่มอีกแล้ว ดินเก่ายังไม่หมดดินใหม่ลงเพิ่มนะว่าจะลงแค่ อ่าสักยี่สิบเที่ยวนะคะยี่สิบเที่ยว จริงๆอยากลงเยอะกว่านั้นนะคะแต่ว่าไม่อยากเซ็นเขาไว้เยอะนะคะ อ่าฝากคุณพ่อคุณแม่ทุกๆท่านเป็นกำลังใจให้กับครอบครัวน้องครีมด้วยนะคะทุกท่านค่ะครอบครัวช้างตกงานนะคะฝากเป็นกำลังใจให้กับเราด้วยนะคะเสริมดินค่ะนะคะเสริมดินหนีน้ำท่วมนะคะนะคะเสริมดินอยู่น้ำเอ่อเสริมดินหนีน้ำท่วมค่ะเนาะเราก็ ไม่รู้นะคะว่า น้ำนะคะจะท่วมอีกปีไหนหรือว่าปีนี้จะท่วมไหมนะคะก็เสริมดินให้สูงอยู่ระดับหนึ่งนะคะ ขอบคุณทุกทุกท่านนะคะขอบคุณ กำลังใจนะคะ ที่เข้ามารับชมติดตามเป็นกำลังใจให้นะคะ อ่าเราจะลงก่อน ยี่สิบ เที่ยวนะคะท่านขาตอนนี้ก็ได้แล้วทั้งหมด สิบ เที่ยวนะคะ สิบ เที่ยวแล้วนะคะ สิบ เที่ยวแล้วค่ะนะคะ เป็นกำลังใจให้กับครอบครัวน้องครีมด้วยนะคะ สวัสดีค่ะ